ช่วงนี้จะเห็นข่าวเรื่องเขาส่งคนกลับเข้ามาหรือหลายคนเรียกว่าลังแตกอะพูดอย่างนี้
อืม
บางทีก็มาพร้อมเงินก็มีนะเคสที่สามารถยึดเงินได้เยอะๆที่ตรงด่านชายแดนก็มีคราวนี้หลายคนก็บอกเอ๊ะหรือว่าตรงข้ามทางจังหวัดตากจะไม่ค่อยมีแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ย้ายฐานแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
คุณพิธพงศ์บอกอย่าเพิ่งวางใจดูจากไกลๆอ่ะเห็นสิ่งหนึ่งที่มันน่าแปลกใจก็คือเหมือนกับเขาเนี่ยกำลังเร่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เป็นเหมือนกับเมือง พูดง่ายๆมีชื่อเลยนะวาเล่เหนือใต้เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเราซูมไปจากฝั่งเรานะคุณผู้ชมเห็นไหม
ค่ะ
มีกองกำลังมีอะไรคุมอยู่เห็นไหม อันนี้คือสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บันทึกภาพไว้ได้เขตไท่จางอยู่ตรงข้ามพบพระที่ตาก ครั้งที่แล้วจุดนี้คือจุดที่ใช้ส่งสองร้อยหกสิบคนล็อตแรกข้ามกลับมาที่บ้านเรายังเห็นกองกำลังกระเหรี่ยงอยู่ คุณพิธพงศ์พาไปดูอีกมุมมุมนี้มองลงไปข้างล่างจะเห็นครอบคลุมทั้งเมืองเลย เหมือนกำลังก่อสร้างเหมือนเกมในซิมอะ
ค่ะ
กำแพงจะสร้างเสร็จก่อน มีคนคุมอยู่นี่ให้ดูวันเทียบกันนะ
โอ้โฮ เร็วมาก
เร็วไหม
เร็ว
เร็วไหมนู่นนู่นตรงนู้นกับตรงนี้อันนี้กำแพงเสร็จแล้วนะ
อืม
เสร็จยิ่งกว่ากำแพงชายแดนเราที่คุณอ้วนจะทำอีก ที่จะทำกำแพงสองชั้นอ่ะ อันนั้นก็ทำเสร็จแล้ว ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นรถก่อสร้างวิ่งเข้าๆออกๆผ่านท่าข้ามจุดนี้ต่อเนื่องเลย คุณพิธพงศ์คุยกับชาวบ้านที่เคยเจอกันเมื่อครั้งส่งตัวล็อตแรกสองร้อยหกสิบคนแอบเล่าให้ฟังบอกที่นี่เขาสร้างกันเร็วมากพี่แค่ไม่กี่ปีได้ขนาดนี้
อืม
ถ้าพระรามสองเราสร้างขนาดนี้นะแป๊บเดียวปีเดียวเสร็จแล้วมั้งเนี่ยเขาบอก
อืม
ตัวเขายังเคยเจอคนไทยกับคนต่างชาติหลบหนีกลับเข้าฝั่งไทยบ่อยด้วยนะช่วงนี้เขาเล่าให้ฟังเอาฟังบางช่วงบางตอนที่เขาคุยกับทางคุณพิธพงศ์หน่อย
มันเป็นเมื่อก่อนมันก็มีเล็กๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ได้จีนมาอยู่มันก็โต โอ้
คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จีนหมดเลยถูกไหมฮะไอ้ไอ้ตึกตึกอันเนี้ยไอ้ที่เป็นตึก
เออจีนเท่านั้นแหละ
อืมจีนทั้งนั้นแหละ เมืองใหม่จุดที่สองที่ผมพูดชื่อไปบ้านวาเล่
ค่ะ
มีแม่น้ำไหลผ่านเป็นปราการธรรมชาติจะมีวาเล่เหนือกับวาเล่ใต้ จุดที่เห็นความผิดปกติคือรั้วลวดหนาม รั้วลวดหนามเขาบอกลักษณะการม้วนไม่ได้กันคนนอกเข้าไปข้างในนะ กันคนข้างในหนีออกมาข้างนอก เนี่ยเขาบอกคล้ายๆกับที่เคยเห็นที่ เค เค Park ลักษณะการติดตั้งจะคล้ายๆกันที่สำคัญบนหลังคาสีส้มคุณผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูบนหลังคาสีส้ม
ค่ะ
นี่ ติดดาวเทียม Starlink อีลอน มัสก์ไหม Starlink
อืม
ที่สามารถเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปฝากใครไม่ต้องไป แคร์ internet provider ที่ไหนเชื่อมตรงกับดาวเทียม Starlink เลย จุดที่คุณพิธพงศ์บอกว่าจุดที่ขนลุกที่สุดคือจุดนี้ เป็นเหมือนกับเพลงที่เคยได้ยินเลยอันนี้มั่นใจ คุณเหมือนฝันต่อไม่ได้แน่
ค่ะ
อะไรอะ
เจ้าที่แรงชอบแย่งซีนเท้าเอววีนตาเขียวปัด
อืม
เดี๋ยวต้องร้องใส่ทำนองเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ มองมาจากฝั่งนู้นแต่ฝั่งเราก็ ก็สู้พอสมควรเพราะเราไปกับหน่วยเฉพาะกิจราชมนู
ค่ะ
เออแล้วก็เขาก็ช่วยดูแลความปลอดภัยอยู่เราก็มั่นใจเราก็กล้ามองคืนเหมือนกัน ทหารให้ข้อมูลบอกพื้นที่ฝั่งเหนือเดิมเป็นที่ตั้งของคาสิโนเสร็จแล้วเนี่ยกลายสภาพเป็นที่ตั้งของคอลเซ็นเตอร์แต่ยังไม่ใช่ฐานใหม่จริงๆเพราะฐานใหม่จริงๆจะอยู่ฝั่งใต้ ต้องจับตามองตรงจุดนี้ทหารบอกเป็นพื้นที่สีแดงคือเสี่ยงอันตรายสูงเลย ทีมข่าวได้แต่เก็บข้อมูลจากระยะไกล ทั้งสองจุดนี้ต้องจับตามองกันให้ดีๆเพราะตอนนี้ยังพูดได้ว่าเป็นการก่อสร้างเมืองเพื่อประกอบธุรกิจทำเป็นสถานที่พักผ่อนทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ปุบปับถามว่ามันจะกลายเป็นแหล่ง มั่วสุมเป็นสถานที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์สถานที่ใหม่ได้หรือไม่ มันก็ไม่ยาก
ค่ะ
มีแค่เขาต้องการห้องหับต้องการไฟต้องการอินเทอร์เน็ตมี Starlink แล้วกลัวอะไรถูกไหม เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ